นี่คือร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เหมาะกับคนเทสดี สวย แกรม และดูดีมีระดับ
พิกัดอยู่ใกล้แยกหนองหอยตรงข้ามกับศูนย์ทันตสาธารณสุขระหว่างประเทศ ชื่อว่าร้าน Dollar Design ธีมของร้านนี้จะขายเฟอร์นิเจอร์ที่รวย เอ้ยหรูสวยแกรมดูดีมีระดับ ตั้งแต่โต๊ะกินข้าวทรงยาวเหมือนในละคร หรือจะเป็นพวกเก้าอี้เตียงโซฟาดีไซน์เก๋ และคุณภาพเฟอร์นิเจอร์ของเขาหลังจากที่เราได้เอามือไปลูบๆนั่งๆแตะๆลองใช้งานกันแบบจริงๆ real ๆ คุณภาพนี่ไม่ได้มาเล่นๆนะเว้ย และร้าน Dollar Design เขาฉลองครบรอบ 2 ปีลดเฟอร์นิเจอร์สูงสุดถึง 40% และเฟอร์นิเจอร์ของที่นี่น้องมีชื่อส่วนตัวให้เรียกด้วย เขาจะเซ็ตโต๊ะเก้าอี้ลงเป็นคู่จะมีอะไรบ้างไปดูกัน
Marigold and Ivory 42,900 เหลือ 32,900 Emilia and Ivory 42,900 เหลือ 35,900 Lush and Daisy 59,900 เหลือ 49,900 Villa and Poppy 89,900 เหลือ 75,900 Benny and Alice 13,900 เหลือ 9,900 โต๊ะ Iowa and Kansas 72,900 เหลือ 59,900 ปาโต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 มีเฟอร์นิเจอร์เยอะให้เลือกมากถึง 2 ชั้น ใครที่ตามหาเฟอร์นิเจอร์สวยหรูแกรมดูดีมีระดับมาที่ Dollar Design ครับ Dollar Design อยู่ใกล้แยกหนองหอย อยู่ตรงข้ามกับซอยศูนย์ทันตสาธารณสุขระหว่างประเทศ ใครที่ตามหาเฟอร์นิเจอร์สวยหรูแกรมต้องมาที่นี่ครับ